สวัสดีครับ น้องนาวา เดินเล่นหน้าบ้านเหรอลูก เดินเล่นหน้าบ้านเหรอครับ เกาะรั้วมันไปไหนเนี่ยเอาลุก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 เองลุกเอง
นวะ นวะ
แมวมันไม่ได้ออกมาเล่นนอกบ้านแล้วเดี๋ยวนี้
มันโดนหมากัดนะพี่เชคก็เก็บเข้าบ้านด้วย
เก็บเข้าบ้านแล้ว
นวะ
ใครเรียก ใครเรียกครับ ใครเรียกหนูครับ พีเตอร์
นี่มานี่นวะนี่
อุ้ย เย้ยทำไมล้มค่อยๆเดินลูก
เอานวะมานั่งนี่เร็ว
ค่อยๆเดินครับ
มานั่งบอร์ดมานั่งชมเขานี่มา
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ล้มบ่อยนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของเด็กที่ยังเดินไม่แข็ง
ไหน เดินไปไหน
ไปไหนครับ
เกือบดีแล้วมัน
น้องจะไปไหน
แต่โดนไปแล้วหนึ่งรอบ
หืม นู่นพี่ๆอยู่นู่นลูก
มาก็รับคะแนน มันไม่เข้าเลยมันไม่เข้าฝั่ง
ตีแบดกับพี่เร็ว ตีแบดกับพี่
แต่พี่เหลือสองคะแนนแล้วนะ
เป็นผู้ชมค่ะ
พี่เหลือสองคะแนนแล้วนะ
ผู้ชมระยะไกล
โอ้
เอ้ย
เอ้าลงถังขยะหรือเปล่านะเกือบลงน้ำแล้ว
นาวาครับ เห็นแป้นบาส เห็นแป้นบาส
คะแนนตอนนี้
เอ้ย เตะ
สาม
เตะอะไรลูก
พี่นาสาม
ฮะเล่นบาสเหรอ
แต่ได้หนึ่งรอบ
เตะ เอ้ย
ยกนิ้วไว้ นิ้วสามนิ้วระยะระยะคุณโต
ทำไมหนูอยากเล่นอันนั้นเหรอลูก อยากเล่นเหรอครับ
โอ้
เดี๋ยวนะลูกนะ ดูน้องด้วยนะ น้องเดินมาใกล้แล้ว นี่มายืนนี่คือมายืนส่องแมว มายืนส่องแมววันนี้ แมวมันไม่ออกมาแล้ว
กันนะเนี่ย
เขาเก็บไว้ในบ้านแล้วครับ อุ้ย อืม แมวมันไม่ออกมาแล้วนะ
มี skill การหลบ
รถมานะลูก เซเว่นมาบ้านเรา
ใครสั่งเซเว่น
I don't know
ยายหงหรือเปล่า
ฮะ อ่ะ นาวาไปรับของเซเว่นให้เหรอลูก
อ้าวว้ายเดี๋ยวโดนแล้วฉัน อ๋อ นมหนู
ไปรับเตอร์ไปรับสิลูก
เจอไหม
รับของเฉยๆ
แต่ยังไม่จ่าย จ่ายยังอ่ะ
I don't know แม่สั่งให้เหรอ
เกือบดีแล้วอะทำไมทำไมชอบยืน
มันต้องเล่นทุกวันอ่ะ มันถึงจะชินกับการตีไง ว่าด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 า
ไอ้คนมันตัวขันขวางหรือเปล่า อ่ะ
เฮ้ย
ก็ลืมนับคะแนนเลย เปิดรับสมัครคนเจ็บลูกบอลหน่อย
เออแม่ตุ่มรู้ยังไปบอกแม่ตุ่มไป
และเดินทางที่เดิม
บอกแม่ตุ่มมารับนมอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย
ล้มไปแล้วนะครับหนึ่งรายท่าสวยมากเลยนะคะ
ได้หรือเปล่า ดูแพ้ได้แล้วกันอะสามต่อสาม
รถมาครับรถมา รถมาครับถอยรถก่อนครับ
ทำนี้ ทำไม่ต้องทำ
ถอยรถก่อนครับ
ไปได้ลุงตู่
โอเคครับ รถไปแล้วครับ รถอีกคันหนึ่งนะครับอีกลูกครับเตอร์เตอร์เตอร์ถอยรถ
เอามีรถมาอีกเหรอรถมานะ
รถปะนะ นิชามาแล้วมั้งเนี่ย
กลับมานับคะแนนต่อ
พี่มีคนรับโทรศัพท์แล้วใช่ไหมคะ
ไม่รอจริงไม่เข้า
เฮ้ยใครมาแล้วปนามาแล้ว
อ่ะยศ โอ้ย เสียจี
มา มาดูแมวเหมียวแล้ว
ไปสาม
รับแมวมาเหรอ
สามแล้ว
แมวเหมียวออกโรงพยาบาลแล้ว
รับแมวมาเหรอดูเลยดูแมวนู่นนู่นนะวามายืนเฝ้า
เย้
มานี่แมวเหมียวอยู่นี่
นู่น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 ป้านาเอาแมวมานู่น
แมวเหมียวอยู่นี่
แมวไปหาหมอมา
เปิดประตูให้ป้านางหน่อยเร็ว
ไม่ได้เหมือนตัวนั้นไหม
ดูมันพันแผลก่อน โอ้โอ้แฉะ
โอ้ย โอ้ยแมวโดนหมาฟัดเพิ่งออกจากโรงพยาบาลแมว
ดูแมว
โรงพยาบาลเหมียว อย่าเพิ่งเตะน้องนะ
อืมน่าสงสาร ดูดิ
เดินได้ไหม
เดินได้หน่อย
ทนได้แต่ยังถ่ายขับถ่ายไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ยอมขับถ่ายอุ้ยเขาดูเขากลัว
กลับเข้าบ้านดีกว่า
เออเขายังกลัวอยู่เห็นปะ
ร้อนอยู่
เออ
ดูคนนี้
แมวมันโดนหมากัด
เก้าพัน วันนี้หมดสามพัน
แมวมันโดนหมากัดลูก
วันนั้นหมดเจ็ดพัน
หืม หืม ทำไมทำทำไมแมวใส่หมวกกันน็อกเหรอ
แมวใส่หมวกกันน็อก
ฮะแมวไม่สบาย แมวไม่สบาย
ยกนิ้วต่อสาม
หืม หืม นิชาไปไหนอ่ะ
พาไปบ้านปามี่
อ๋อนี่ไงอีกตัวหนึ่งมาแล้วนั่นน่ะ
เอาไปเลื่อนไปให้มันขูดเล่น
หืม
คันเลย
มันไม่กล้าเดี๋ยวนี้ไม่กล้าเอาออกเลี้ยงนอกบ้านเลยเนาะมัน เสียวหมานี่แหละมาหากันแล้วเห็นไหมเนี่ย
ไปข้างหลัง
อ้าวทำไมมันลากอย่างนั้นน่ะ
เออ
เมื่อกี้มันนอนในรถมันดิ้นไปดิ้นมามันเจ็บเอ่ะ
ฟ้าก็ทิ้งตัวเอง
ไม่เดินอย่างนั้นน่ะลูก
แล้วเนี่ยอะไรของผม
นาวาอยู่ลงเลยนาวา
อ๋อ กลัวอะไร
เฮ้ยตีได้เลย ก็ได้อยู่
มันยังไม่ค่อยกล้าเดินเท่าไหร่
อืม
อยู่สาม ยังไม่ถึง
แล้วกินอาหารไหม
กินได้หมอบอกกินได้ปกติ
อืม ชิโร่ ชิโร่ไปชิโร่บาดเจ็บ
มันนับคะแนนไม่ติดหรอกมัวแต่ชูนิ้วเนี่ยปวด
อ้าวทำไมขามเดินแบบนั้นน่ะ
ก็ไม่ต้องชูดิก็จำไว้
หรือว่าเมื่อกี้มันดิ้นเยอะ เนี่ยเหรอเดินได้เยอะ
เออเออ อ่ะเป็นอะไรอะตรงนั้นนะ
เจเจลองมาขยุ่มนะอย่าให้มันไปไกล
โอเค โอเคค่ะ
อืมแมวมันเจ็บ แมวมันเจ็บไม่สบายลูก
อย่าเพิ่งเดิน นี่ก็ไม่
กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้านแล้ว
เกือบได้
และข้างๆนั่นคือก็แผลเหมือนกันเหรอ
อ้าวทำไมมันเดินแบบนั้นนะถ่ายให้หมอดูดิ ทำไมมันคลานแบบนั้น
อ่ะปิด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 อ๋อ ปิดไว้ ปิดไว้
เอา
ปิดไว้เหรอ
หนีบมือตัวเองนะเธอ
<laughs> ไป
ทำไมมันเดินแบบนั้นน่ะเจ
ไปนาวา นาวาสงสัย อ้าวแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนอะ
ป่านนี้
หมอดูดิมันเดินแบบ
ไอ้สัตว์สักที
ทำอะไรครับ จะปิดกรง
มันเดินแบบ
ใช้ได้
อยากปิดกรงแมวอ่ะลูก นี่ไง ปิดแล้ว แม่ปิดแล้ว
โอ๊ย โดนไปดู
ก็มันเดินแบบนี้ หรือว่าเจ็บ
เสียใจไหมนะ นาวาไม่สนใจพวกคุณเลย
ถ้าหมดแล้วจะได้เริ่ม
เอานาวาเข้าไปอยู่ในกรงแทนไหม <laughs> นาวาเข้าได้พอดี ไปเร็วไปเล่นนู่น เล่นกับพี่เร็ว นาวา ไป
เกินละ
พี่เช
ไม่ต้องนับแล้วข้างเนี้ย โอ๊ยโอ๊ยเอาจะมาไว้เถอะ
ไปไหน
ลูกให้หน่อยได้ไหมได้ได้
นี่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 ดูพี่เตอร์ทำอะไรเนี่ย
เอาเริ่มใหม่ก่อน
พี่เตอร์ทำอะไร
หมดแล้วเนี่ยเต็มมือ เอาไว้ที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวแมวเลี้ยง แมวมันไม่เลี้ยง
จะไปหาพี่เช
มันเดินแบบนั้นน่ะ
ทำไมตอนอยู่โรงพยาบาลมันเดินแบบลุกขึ้นยืนเหรอ
ก็ไม่เห็นเหมือนกัน นะ หาหมอดูดิ
ใครอ่ะให้แพ้
ฮะ ไปเถอะเธอเจมีอาหารแมวอยู่ในรถเอามาด้วยนะหลังบอกหลัง แม่คะ
ปะ
เฮ้ยแพ้ได้หนึ่งคะแนน
แดดร่มแล้ว แดดร่มแล้ว ไปเดินเล่นกันเร็ว
เออไปไหนลูกไปไหนไปไม่ไป เดี๋ยวเอาออกมาไม่ได้เดี๋ยวแผลจะฉีก
รถมาหรือเปล่า
เออเล่นแนวนี้ก็ดีว่าเห็นทั้งเห็นทั้งซ้ายทั้งขวา โอ้ยโอ้ยป้าอะไรนะมันหนี
เก็บลูกบอลด้วยอ่ะคุณอ่ะ คุณเหยียบลูกบอลด้วย
ไปเร็ว
มาเร็ว มามาไม่เคยเอาข้าวให้มันหมา มันกินได้ไหมเรื่องข้าวไหม พี่โลมาเร็วเร็วเอาวะเอาข้าวให้แมวเร็ว เอาวะ เอาเร็วเอาข้าวให้แมวแมวเร็ว เร็วจี
สงสัยแมวมันเป็นอะไรเหรอแมวมันหม่ำมัมแมวมันจะหม่ำมัม
มาเร็วมามามาเร็ว มากับแมวไหม
แมวตัวอื่นมาทานไอ้แม่ถึงมันจะตะครุบนะ
ได้ไหม
ตะครุบ
แต่กับเพื่อนดิเธอเพื่อนมาแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวดีไอตัวร้าย
ตัวซนใช่ไหม
เออไอตัวร้าย ไปไหนล่ะ
นี่ต้นอะไรอ่ะพี่นา
ต้นหญ้าอะไรก็ไม่รู้
เขาให้แมวกินใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหรอ
มันจะได้ไหมดูดูมันเดินเออมันก็เดินได้แล้วนี่นะ อ่ะอ่ะชิโร่
อืม กว่าจะฟื้นตัวนะเธออีกสักระยะหนึ่งเลยแหละ
เย้
จะเห็นหมาจะไม่กล้าจะกลัวมากอะคนเนี้ย
ชิโร่มานี่ เอาไปหนีไปไหนล่ะมาหม่ำนี่ก่อนเอาน้ำละเชน้ำน้ำ
แมวมัมมัม
แม่มามาโอ้ยแม่มึงแม่ปนานี่
<laughs> แล้วเขาจะกินได้เหรอนะมันไอ้นี่มันติดไอ้
เออ
หมวก
กินได้ไหม
ทำอะไรครับคุณจะทำอะไรครับ คุณครับ อืม
เอ้ยเอาย่างไปปนาเลยเหรอ เอา เรามาเลี้ยงแมวกันเหรอ เอาแมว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 อย่าไปกัดเพื่อนนะมาเนี่ยมาเนี่ยมัมมัม
อีกตัวนึงละเอานี่ไง
อ่ะ ให้แมวเหมียว ให้แมว ให้แมวมัมมัม
เอาให้แมวลูกเอาให้แมวมัม
ให้แมว ให้แมวมัม แมวมัมมัม
ปลาทู
โอ้ยนั่นมัมไม่ได้นะคน
เออ นาวาน่ะถอยมา <laughs> นาวาน่ะ นาวาจะกินข้าวแมวเหรอ
น้ำก็เดินก็ได้เยอะแล้วเนาะเมื่อกี้มันสงสัยมันดีกว่าเมื่อกี้ไหม
อืม นั่งดูแมวนะจ๊ะ